เนาะร้านนี่เหรอ สวัสดีครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์และก็ลูกบ่าวกับลูกสาวครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก็เร็ว อ่า ทริปนี้ครับผมว่างเว้นจากการนำอาหารแป๊บนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจาก มีโอกาสได้ไปอบรมเกี่ยวกับงานไอ้ต้นกล้าผักนะครับ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ ในในก็ได้ไปอบรมต่างจังหวัดแล้วก็เลย ลวดพาลูกบ่าวกับลูกสาวไปแอวทะเลเลยครับ อ่าเดี๋ยวอย่าไป เที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับรอคอยติดตามครับผม อ่าทริปแรก แน่นอนเดี๋ยวจะพา ลูกๆไปเที่ยว ไปกินกุ้งครับผม ไปกินกุ้งที่อยุธยาครับจุดหมายแรกนะครับ อ่าตอนนี้ออกประมาณตีห้ากว่าๆแล้วครับกำลังจะออกจากเชียงใหม่ครับผม พร้อมเดินทางครับ
และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที สูงกว่า
อ่าตอนนี้ถึงอ่างทองแล้วครับนี่มาแวะ เข้าห้องน้ำที่อ่างทองนอน้องนอ อ่าคุณแม่เข้าห้องน้ำค่ะแป๊บเดียวใกล้ถึงจุดหมายแล้วแล้ว ตลาดกลางเอาไปกินกุ้งกันค่ะ
ไปอยู่
ครับมาบายบายแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวถึงแล้วครับผม เข้าแล้วแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ไป
ไป
มาถึงตลาดกลางกุ้งอยุธยาแล้วครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะดูในตัวตลาด มีกุ้งเยอะหรือเปล่า โอ้ ออกจากเชียงใหม่ฝนตกครับมาถึง อยุธยา แดดสุดยอดเลย โอ้ โหแดด <laughs> ร้อนมากครับผม อ่าเอาไหม เอาก็เอาก็ เอาเดี๋ยวเดินดูก่อน โอ้โหใจใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห กุ้งเยอะแยะเลยไปเลยไปเลยกุ้งเยอะแยะเลย เอาก็ เนาะร้านนี่เหรอ เนาะสนใจไหมเอาอย่าง
เอาเลยเอาเลยสั่งเลย
อันนี้โล
สามร้อย
สามร้อยครับ อันนี้รวม รวมย่างย่างเรียบร้อย
ไข่ไม่ไข่ปนกัน โลนึงใช่ไหม ป้า
เอาเอาไซส์นี้โลหนึ่งครับย่าง
เผาไหมคะ
เผาครับ
อันนี้กลับบ้าน
เอากลับบ้านครับ
ตัวละโล
นี่โลสี่ร้อยเหรออันนี้เหรอสี่ร้อยเหรอ
โลนะคะ
ครับ แก้วสี่ร้อย โอ้ดูดูดู อ้าวได้แล้วครับโอ้ วันนี้เอาไซส์สามร้อยหนึ่งโลครับแล้วก็มีไอหัวหัวหัวแก้วเนาะหัวแก้วอีกครึ่งโล โอ้ เยอะแยะเลย ไหนไหนดูกุ้งหน่อยโอ้นั่งกินต่อในรถนะครับนี่
หัวมาส้ม
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปชลบุรีเนาะอันนี้แวะซื้อกุ้งที่ อยุธยา อ่า
ระวังร้อนนะคะ
อ่าเดี๋ยว นี่ครับโอ้อร่อยอร่อย กุ้งย่างตัวใหญ่ๆไหนพี่เมธโชว์หน่อยใหญ่เหรอ
ๆโอ้ไม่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 
โอ้หัวแก้ว อ่า ครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับผมเจอกันชลบุรี
เปรี้ยวเปรี้ยว
จากที่แวะซื้อกุ้งอยุธยาครับผมตอนนี้ก็ มาถึงชลบุรีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ได้ห้องพักแล้วครับผม จอดรถแบบตันอย่างลูกๆก็รีบวิ่งลงไปเลย มาดูบรรยากาศยามเย็นครับ นี่ได้ที่พักแถว ใกล้ๆกับตลาดแสมสารนะครับผม <laughs> เป็นบ้านพัก สโมสร อย่างสักอย่างนี่ครับผมหลังละหนึ่งพันเนาะ ที่อื่นเต็มหมดเลยครับโอ้ขนาดผมมาวันพฤหัสนะครับเนี่ย มาได้ดียังได้มาได้ที่นี่นะครับหลังละหนึ่งพันบาท ดูบรรยากาศยามเย็นครับผม ดูตรงโน้นก็ มี เป็นร้านอาหารของที่พักเนี่ยนะครับ ลูกๆก็ ลงเล่นน้ำกันม่วนขนาด หาดแถวนี้มันค่อนข้างมีหินเยอะหน่อยครับ <laughs> อ่าสักพัก เอาละออนเล่นน้ำเดี๋ยวผมผมไปซ่ออย่างกินก่อนนะครับ อ่าถ้ามีอย่าง พรุ่งนี้ เจอกันยามเช้านะครับมาดูบรรยากาศเช้าๆเนาะ
ใครอยากได้สาหร่ายมาจากตรงนี้เนอะ
นี่มาดูบรรยากาศยามเช้าครับผม ว้าว พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม ว้าว โอ้ โอ้ได้ปู เฮ้ยปูอย่างตาแดงเลย อ่าครับนี่ดูบรรยากาศยามเช้าครับผม หาดอาจจะ เล่น <laughs> บ่ค่อยสนุกนะครับ มันบ่ค่อยมีทราย ละเอียดละเอียดนะครับ มันจะเป็นหินซะส่วนใหญ่ <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ครับ พอได้เล่นใส่รองเท้าเล่น หน่อยหนึ่ง ถอดรองเท้าอาจจะเจ็บเท้านิดหน่อยครับ <laughs> มา เที่ยวต่อครับนี่ที่หาดนางลำครับผม อยู่ในเขตของกองทัพเรือนะครับ โอ้น้ำทะเลใสใสสีฟ้าสวย โอ้ หาดทรายต่างจาก ไอ้บ้านพักขนาดนะครับ ที่บ้านพักค่อนข้างเป็นหินเยอะเนาะ อันนี้เป็นทรายละเอียดเลยครับไม่เป็นลูก อ้าวเล่นเลย โอ้น้ำทะเลสีฟ้าสวยครับผม โอ้โห โอ้นี่ทะเล ชลบุรีนะครับโอ้ใสมากเลย นึกว่าอยู่เกาะเสม็ดหรือว่าภูเก็ต <laughs> น้ำใสมากมาก เออ อ่ะพี่เมย์เข้ามาลูก เดี๋ยวน้องจะตามไปนะน้ำมันลึกค่ะ มาน้องออม เออ น้ำยังใสยังใส น้องออม ยิ้มหน่อย <laughs> ใสใสครับผมโอ้โห โอ้น้ำใสขนาดครับผมหาดนางลำครับ แถวตลาดแสมสารครับผมโอ้ติด ผมนี่ติดใจเลย น้ำใสใส นี่ข้างๆนี่ก็เป็นเนี่ยครับ ไอ้ท่าเรือของไอ้เรือจักรีนฤเบศรอะครับ แหมอยู่นี่ใกล้ๆนี่เอง ชลบุรีก็มีน้ำใสฮึดแอลนะครับ หาดนางลำกับนางรองครับ แต่ มัน เสียอย่างครับ มัน เปิ้นจะปิดเวลาหกโมงนะครับหกโมงเย็นติ้งนี่เปิ้นก็จะประกาศเนาะให้นักท่องเที่ยวของอย่างเฮานี่ เก็บของออกจากพื้นที่นะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ของทหารเนาะ มันเปิ้นก็ต้องมีกฎมีระเบียบครับ ก็ว่านะครับโอ้ทำไมน้ำทะเลถึงใสเพราะเปิ้นมีระเบียบมีการ นะครับจัดการทำความสะอาดแบบนี้แหละครับดูชายหาดขาวๆครับผม เนี่ยวันนี้มาเช้าๆยังไม่มีใครมาเล่นเลย ใสๆ โอ้นี่เดี๋ยวพ่อเอาหมึกด้วย
เอามือเอาก็เอามืออย่าง
พ่อนี่ไป พ่อนี่ไปไป ซาซิมิ หมึกซาซิมิ หมึกซาซิมิ
อืม หอย
ตัวพี่ ตัวละร้อยจ้ะสองเที่ยว
โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ
น่ะ
โอ้โห
ใหญ่มากๆเลยไม่ได้ โอ้ตัวใหญ่ใช่ไหม มันใหญ่กว่าหอยแมงภู่
โอ้โห ตัว อืม อืมอืม โอ้ยตัวมันใหญ่เกิน อืม
รอให้มันนิ่งก่อนแล้ว
เดี๋ยวให้มันอยู่น้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวหนู
น้องกัด คอมันเลยนะลูก
กัดหัวมันเลย
กัดคอมันเลย
จิก อ่ะลองเลย น้ำจิ้มมันเข้าแล้วแหละ
นั่งนั่งลูกนั่ง เดี๋ยวให้ตาย
อยู่น้ำจิ้มแล้วแหละกัดคอมันก่อน
อืม
กัดคอ
กัดคอ เคี้ยวละเอียดละเอียดเลยแล้วลูก
ไม่หอม
และแล้วทริปพาลูกๆไปเที่ยวทะเลของผมก็จบลงแล้วนะครับ โอ้เล่นน้ำกันสนุกสนานกินอาหารทะเลกันสุดยอดเนาะ <laughs> อ่ามาเที่ยวอีกทีก็คงจะต้องรอลูกๆเขาโรงเรียนปิดก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและก็ลูกๆด้วยนะครับ อ่าได้เวลาเดินทางกลับบ้านเชียงใหม่แล้วครับผม เราค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ